วิธีการใส่ลิงก์สินค้าจาก TikTok Shop ของเรานะคะ ลงไปในคลิปวิดีโอทำยังไง มาดูกันในคลิปนี้นะคะอ่ะวันนี้นะคะถ้าใครนะคะเปิด TikTok Shop แล้วมีสินค้าลงขายแล้วค่ะ แล้วคุณนะคะอยากที่จะทำรีวิวหรือว่าพูดเกี่ยวกับสินค้าของเราเนาะแล้วก็อยากที่จะให้ในคลิปวิดีโอของเราค่ะ มีสินค้าที่เราขายใน TikTok Shop เนี่ยขึ้นมาแนะนำหรือว่าลูกค้านะคะสามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้จากคลิปวิดีโอเราเลยนะคะ เราต้องทำการใส่ลิงก์ลงไปในคลิปวิดีโอก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนนะคะว่าเราจะใส่ลิงก์ยังไงดีคะลงไปในคลิปวิดีโอค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สมมุติว่าอันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอที่เรากำลังจะโพสต์ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่เราพูดเกี่ยวกับสินค้านะคะ ย้ำด้วยนะคะว่ามันคลิปวิดีโอนี้จะต้องพูดเกี่ยวกับสินค้าที่เราจะแทรกลิงก์เข้าไปด้วยนะคะอ่ะเราให้เราทำแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ ให้เราใส่ทุกอย่างปกติจะจะไม่สอนละเอียดนะคะ จะจะไม่บอกนะว่าให้ใส่แคปชั่นใส่อะไรอ่ะทุกคนใส่ตามปกติใส่แฮชแท็กใส่แคปชั่นของคุณค่ะ แต่วิธีการที่เราจะแทรกลิงก์สินค้าจากช็อปของเราลงไปก็คือให้มาตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าเพิ่มลิงก์ตรงนี้ค่ะ กดบวกค่ะ เสร็จแล้วไปตรงที่สินค้าค่ะ สินค้าอ่าจากนั้นนะคะนี่เลย เราก็มาเลือกสินค้าในร้านของเราค่ะ ซึ่งถ้าในคลิปวิดีโอนี้เราพูดถึงไมค์ไลฟ์สดอ่ะ เราก็กดเพิ่มค่ะ อันนี้เป็นไมค์ wireless นะคะ ที่ร้านจะขายนะคะอ่าเรากดเพิ่มสินค้าเสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่ม จากนั้นนะคะ ก็ให้เรามาแก้นิดนึงก็ได้เพราะว่าตัวอักษรตัวนี้มันจะใส่ได้แค่สามสิบตัวนะคะ เอาแค่นี้พออัดคลิป เสร็จแล้วนะคะ ก็กดคำว่าเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะลิงก์นี้นะคะจะเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอเราค่ะทำให้เวลาที่สมมุติว่าคนจะซื้อของเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าเราขายสินค้าตัวนี้อยู่นะคะ โอเค พอหลังจากแทรกอะไรเรียบร้อยเราก็กดโพสต์ไปตามปกติได้เลยค่ะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากย้ำนะคะก็คือว่าอ่าสินค้าที่เราใส่ลิงก์เข้าไปนะคะ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอของเรานะ เราจะไปใส่มั่วๆไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ในคลิปไม่ได้พูดถึงสินค้าเลย แต่จะไปใส่ลิงก์อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เอออ่า TikTok ไม่อนุญาต เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่ลิงก์สินค้าไหนในคลิปนั้นต้องพูดถึงสินค้าตัวนั้นด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะ ใครคิดว่าได้ประโยชน์จากเรื่องนี้บ้างนะคะ พิมพ์มาบอกจอยหน่อยนะคะ ว่าได้ประโยชน์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับ krujoybusinessexpert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ